สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ Pumpui Apple Shop ทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ตอนนี้เปิ้ลอยู่ณประเทศอินเดียนะคะณประเทศอินเดีย เมืองมุมไบนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวอินเดียนะคะมาร่วมส่งพระพิฆเนศกลับสู่สวงสวรรค์ด้วยกันนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศองค์น้องปางเสวยทรัพย์นะคะ ก็จะเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ซึ่งปางนี้จะเปิดให้บูชาโดยพร้อมกันนะคะ ก็ถ้าลูกเพจท่านใดสนใจบูชาก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เปิ้ลอยากให้ทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมนะคะ ได้ทำพิธีได้เข้าร่วมเสมือนได้เข้าร่วมพิธีด้วยตัวเอง สามารถลงชื่อนามสกุลไว้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในการส่งองค์พระพิฆเนศส่งกลับสู่สวงสวรรค์ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ